ชาวเมืองสุรินทร์นับพันร่วมทำบุญตักบาตรเสริมสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ นายพิจิตร บุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ อธิบดีผู้พิพากษา นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ ตลอดจนประชาชน ร่วมกันแต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์และร่วมพิธีทำบุญตักบาตรนำข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้สดถวายแด่พระสงฆ์ที่ออกรับบิณฑบาตจำนวน เก้าสิบเก้า รูป ท่ามกลางความสุขในวันขึ้นปีใหม่ที่ยิ้มแย้มในการทำบุญ และรับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ อัศววัฒน์ พัฒน์ทองกนกจังหวัดสุรินทร์รายงาน